เดินทางมาถึงคู่เอกของรายการศึกมหาชนวันทรงชัยครับประจำวันพุธที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็เป็นไฟท์ที่ เก้า ในการพบกันครับระหว่างแสงมณีแสงมณีมวยไทยไฮเทคพบกับธนนชัยธนกรยิม ธนนชัยธนกรยิมหรือว่าทอแสงเทียนน้อยเดิมนะครับแสงมณีก็สอเทียนโพครับ พิกัดน้ำหนักเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครับมวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วก่อนหน้านี้แปดครั้งครับ ธนนชัยชนะมาห้าครั้งเสมอหนึ่งครั้งและแสงมณีชนะมาสองครั้ง ล่าสุดครับที่ราชดำเนินครับเป็นทางด้านของธนนชัยครับเอาชนะแสงมณีมาได้ แบบที่แสงมณีต่อน้ำหนักครับวันนี้มาพิกัดเท่าครับ เรียกว่าสามไฟหลังของธนนชัยนี่เจอแสงมณีมาทั้งสามครั้งเลยนะครับชนะแสงมณีแพ้แสงมณีแล้วก็มาชนะแสงมณีครับเรียกว่า ต่อยกันทีไรก็สนุกครับดูครับแฟนหมัดมวยครับยกที่สามปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่แสงมณีต่อ ห้าสี่ ครับ แสงมณีมัญจาคีรีขอนแก่นนะครับ ธนนชัยนี่บุรีรัมย์ครับหนองหง ขยับวางแข้งซ้ายครับ แข้งขวาครับ กรรมการผู้ชี้ขาดณรงค์รวมจิตครับ เดินเข้าหาครับธนนชัยตอนนี้เป็นพลทหารอยู่ที่ชลบุรีครับ ซ้อมอยู่กับเจ้าพวกเพชรชาติชายครับ เนี่ยครับเกี่ยวและโต้ครับ ลูกหนักอยู่ที่ธนนชัยครับ เป็นมวยเปิดเกมบูสะบั้นหันแหลครับ แสงมณีความพริ้วความหลากหลายของอาวุธอยู่ที่เขาเอาวางแข้งซ้าย แม่จะสับศอกไม่โดนครับ ไฟที่แสงมณีทำได้ดีก็คือก่อนหน้านี้ครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอาเมืองไทยแบบเตะแบบสู้กันไม่ได้เลยครับ โดนเตะจนอ่วมครับเมืองไทย ก่อนนั้นก็ชนะพันพยัคฆ์นะครับแล้วก็มาแพ้ธนนชัยในไฟล่าสุด เป็นยอดมวยคลองร่วมกันกับยอดวิชาครับปีห้าห้าห้าครับ แข้งซ้ายหมัดซ้ายครับแสงมณีครับ ธนนชัยโต้คืนด้วยแข้งซ้าย หมดยกที่สามครับแลกกันมันหยดติ๋งครับ เนี่ยครับชกกันทุกครั้งสนุกทุกครั้งครับได้ดูอาวุธหลากหลายครับ หมัดเท้าเข่าศอก ออกครบ เมื่อสักครู่นี่ก็เป็นคุณวิเชษฐ์คันธจันทร์นะครับ เจ้าของร้านคาแคร์ที่อุบลนะครับ มาร่วมชมร่วมเชียร์อยู่ด้วยครับ ยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับธนนชัยพลิกต่อ สองหนึ่ง เลยครับ แสงมณีต้องเดินแล้วนะครับถ้าเกิดถอยอาจจะออกแนวอีหลอบเดิมครับ ฟันศอกซ้ายครับ เน้นแทงเข่าขวา เดินครับแสงมณีแม่เนี่ยครับ ค่าตัวในไฟนี้ได้คนละ สองแสน บาทครับ คู่นี้คู่เดียว สี่แสน บาทครับอ้าวบวกหมัดซ้ายครับเจอหมัดของแสงมณี มาสิมาสิมาสิ ดันออกฟันศอกซ้ายครับแสงมณี แทงเข่าขวาครับ ศอกแรกศอก หุกขวา หมัดขวาหมัดซ้ายล่างสลับบนครับเจอศอกของแสงมณี วางแข้งซ้ายครับ ตั้งแขน ดัน แข้งซ้ายครับบวกหมัดแข้งซ้าย แทงเข่าขวาครับ โอ้โหดูครับอาวุธออก นี่ครับฟันศอกซ้ายครับฟันศอกซ้ายครับแสงมณี แทงเข่าขวาครับ ฟันศอกซ้าย แข้งซ้ายครับแสงมณีครับ ศอกซ้าย เอ้าโอ้ธนนชัยโอ้ธนนชัยครับ โอ้ตัวแข็งครับ ยังไงครับธนนชัยแสงมณีได้โอ้โหวางแข้งซ้ายบนครับ โต้อยู่เหมือนกันครับเอาแทงเข่าขวา แข้งซ้ายของธนนชัยครับเจอแข้งซ้ายของแสงมณีเอาดึงหลบได้ งัดศอกขวาครับ แข้งซ้ายมา แข้งซ้ายของแสงมณีครับ แข้งซ้าย แหมครับขวาซ้าย ซ้ายมา ศอกซ้ายเจาะยาง ศอกอือหือบวกศอกซ้ายครับเอาคืนครับแสงมณี โอ้ยศอกซ้ายศอกซ้ายเมื่อสักครู่ครับ แสงมณีดั้งหักไปเลยครับ แต่ว่าแม่มันเกินความเจ็บปวดแล้วครับเอาคืนครับโอ้ยนี่ครับเนี่ยครับศอกเนี่ยครับ ย้ำไปที่เดิมอีกครั้งหนึ่งโอ้โหจมูกนี่ผิดรูปไปแล้วครับแสงมณีครับ จมูกหักครับ แข้งซ้ายครับธนนชัยแสงมณีแข้งซ้าย โอ้ลืมตายจริงๆครับต่อยกันลืมตาย แข้งซ้ายซ้ายหลุดครับธนนชัย แข้งซ้ายครับนี่ครับ อืมสาดน้ำเข้าหากันมันกันอย่างนี้ครับ แต่นี่คือศาสตร์อาวุธ มันต้องมีคนเจ็บครับวางแข้งซ้ายไป ซ้ายของธนนชัย ซ้ายครับแสงมณี เนี่ยครับเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินครับแสงมณีในยกนี้ครับ ซ้าย ซ้ายครับเกี่ยวเอา จบด้วยซ้ายสวยครับ นี่ขอมุมขอมุม action หน่อยโอ้กองเชียร์นี่กระโดดโลดเต้นดีด้ากันใหญ่เลยครับ มันพะยะค่ะมันจริงๆ ตลาดหลักทรัพย์นี่โอ้แสงมณีพลิกกลับมาต่อนะครับประมาณห้าหกหนึ่งเลยครับ นี่ครับพลิกไปพลิกมาครับแฟนมวยนี่ happy ครับ ชกกันทุกครั้งสนุกอย่างนี้ทุกครั้งครับเนี่ยครับชาวต่างชาติโอ้มันตื่นตาตื่นใจ โอ้ my god เลยครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของมวยไทยครับ ยกสุดท้ายครับแสงมณีต่อ ห้าหนึ่ง ครับ ธนนชัยต้องเดินเอาคืนบ้างแล้วครับ บวกศอกครับแสงมณีไม่แลกครับธนนชัยเดินครับ ลูกพยายามสูงมากนะครับ ทางด้านของธนนชัยครับเอาได้หมัดครับ ประสานแข้งต่อยหมัดซ้ายครับ แสงมณีแข้งซ้ายหมัดซ้าย โอ้ใจหินเหลือเกินครับ นี่คือยอดมวยเอกของวงการมวยยุคนี้ครับ ค่าตัวคนละสองแสนบาท อืมจมูกนี่หักไปเลยครับแสงมณีครับผิดรูปเบี้ยวไปเลยครับดูฮะ แข้งซ้ายครับธนนชัยคืนด้วยซ้ายหมัดซ้ายเนี่ยครับโต้ทุกลูกครับธนนชัยก็มาซ้ายครับ เดินครับธนนชัยแข้งซ้ายของแสงมณีครับแทงเข่าซ้ายไปครับธนนชัย แข้งซ้ายซ้ายของแม่เนี่ยครับ เจียวจ้าวอีกแล้วครับ มาได้แข้งซ้ายครับธนนชัย ดูกันละเอียดครับอ่านะครับแข้งแรกแข้งเอาซ้ายแสงมณีได้กระแทกหมัดระหว่างแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับ ธนนชัยแทงเข่าซ้ายครับ แล้วก็เป็นชุดสุดท้ายจริงๆครับ แตกทั้งคู่ครับหมดยกสุดท้ายครับ จะเล่นมุกไหนกันครับแหมมุกครั้งที่แล้วนี่ตะเบะกันนะครับอ่านี่ครับกีฬาสุภาพบุรุษครับน่ารักครับธนนชัยแล้วก็ทางด้านของแสงมณีครับ ชกกันนี่ลืมตายครับใส่กันเต็มที่ครับ นี่สมชายนิติวรรณกุลครับ เจ้าพ่อสิบสามเหรียญครับ โอ้โหนี่ยับพอกันครับแต่ว่าแสงมณีนี่จมูกเบี้ยวโอ้กรรมการชูเสมอครับ อืมชูเสมอครับกรรมการครับ ก็ยอมรับคำตัดสินทั้งคู่ครับน่ารักครับนี่ครับนี่ครับชาวท่องเที่ยวนี่ชอบใจครับ อืมมีความเป็น สุภาพบุรุษบนผืนผ้าใบสูงทั้งคู่ โอ้ยอดเยี่ยมครับดูครับ โอ้จมูกเบี้ยวไปเลยครับแสงมณีครับ ก็เก้าครั้งนะครับ